พี่น้อง มื้อนี้เบิ่งดูจ้าทุกคน เบิ่งเขาเจ้าจูดพลุ อู้ย เบิ่งแหน่ทุกคน มื้อนี้เป็นเมืองขึ้นของประเทศนอร์เวย์เด้อจ้า มื้อนี้จูดพลุ เบิ่งพลุพี่น้อง พลุ เสียงดังตุ้มเลยพี่น้อง มื้อนี้ข้อยยากแต่นำอัน มื้อเขาแห่อยู่เบิดมื้อ มื้อนี้ จูดพลุอีกพร้อมพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง แต่ว่ามันหั้งไกลเนาะ มันหั้งไกลพี่น้อง มันไกล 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 มันบ่ได้ใกล้ๆ เนาะ มันไกลเนาะ พู้น ฟากแม่น้ำพู้นพี่น้องเอ้ย เขาจุดแค่จุดเดียวพี่น้อง เขาจุดแค่ เขาบ่ได้ตึมต่ำตึมต่ำคือจั่งปีใหม่เนาะ ปีใหม่เขาเจ้าจูดเบิด นี่ มื้อนี้เป็นมื้อปลดแอก วันนี้เป็นประเทศนอร์เวย์ของตัวเอง จูดก็มาจูดใกล้ๆ อันอยู่หม่องอันง่ามไม้อันอิหยังนี่พี่น้อง ตึม เสียงนางดังสนั่นปั่นเพิ่นพี่น้อง หาแต่มืดพี่น้อง เที่ยงคืนเนี่ย หาแต่มืด เที่ยงคืนแล้ว มื้อนี้ไปแห่นำเขาเบิดมื้อ รถข้อยค่ำจั่งฮอดบ้าน เอ้า เป่งปังเป่งปังอยู่แถวๆ นี้อีก ดีอยู่แบบหนึ่งพี่น้อง อันอยู่สูงกว่าหมู่ <laughs> เกิดหยังขึ้นน่ะ ยายจันหอมเห็นก่อนหมู่ เป็นน้ำไหลหยาดลงมา เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว แจ้ง เบิดแล้วทุกคน ราตรีสวัสดิ์เด้อจ้า นอนหลับฝันดี สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พี่น้องป้องปาย คุณพระรักษา นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชคเด้อจ้า สู่ผู้สู่คน ราตรีสวัสดิ์จ้า